ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
มาเลเลือกข้างชัดค่ะจับอาการผบทหารสูงสุดโค้งกลาโหมเขมรค่ะข้ามหัวแม่ทัพไทยแม่ทัพภาคที่สองอย่างตึงจ้องตาเขม็งค่ะ มาเลเซียเลือกข้างชัดแล้วค่ะจับอาการผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียค่ะโค้งคำนับกลาโหมเขมรข้ามหัวแม่ทัพไทยค่ะด้านแม่ทัพภาคที่สองอย่างตึงค่ะจ้องตาเขม็งค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เฟซบุ๊ก ของคุณวัฒนานานุ่วมนักข่าวสายทหารชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุถึงการประชุม จี บี ซี ค่ะซึ่งภาพเนี่ยเป็นภาพของพลเอกเตียเซยฮานะคะกับผบ.ทหารสูงสุดมาเลเซียโดยระบุข้อความบอกว่าพลเอกเตียเซยฮาคุยผบ.ทหารสูงสุดมาเลเซียเผยข้อเสนอของกัมพูชาในวงหารือ จี บี ซี หลายข้อฝ่ายไทยยอมรับส่วนข้อเสนอที่ดีบางข้อของไทยกัมพูชาก็ยอมรับได้นะล็อบบี้ทั้งสหรัฐมาเลเซียตั้งอาเซียน Observer Team นะหรือว่า เอ เอ็ม ที นั่นเองค่ะโดยพลเอกเตียเซยฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาค่ะแล้วก็คณะนะได้เดินทางไปที่มาเลเซียก่อนล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะและนัดพบกับพลเอกดาโตโมฮัมหมัดนิซัมจัตฟาค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียก่อนวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันที่ หก สิงหาคมนะคะก็มีการนัดหารือกับผู้บัญชาการกองกำลังภาคพื้นแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกาและเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำมาเลเซียค่ะโดยในเพจนะคะของพลเอกเตเซยฮาระบุว่าในการหารือกับโมฮัมหมัดนิซัมค่ะแสดงออกถึงความเต็มใจที่จะเป็นผู้จัดการเจรจาหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชาและร่วมกันผลักดัน ที โอ อาร์ และก็การก่อตั้ง เอ เอ็ม ที นะซึ่งถือว่าเป็นนกลไกที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการติดตามในทุกอย่างนะให้ทุกอย่างเป็นไปตามข้อตกลงหยุดยิงเพื่อนำสันติสุขที่แท้จริงกลับคืนมาค่ะซึ่งภาพที่คุณวัฒนาได้โพสต์ก็เป็นภาพของผบ.ทหารสูงสุดมาเลเซียนะกำลังก้มคำนับพลเอกเจเซยฮาด้วยนะด้วยความนอบน้อมเป็นอย่างมากเลยนะคะตัดภาพมาที่ท่าทีของผบ.ทหารสูงสุดของมาเลเซียค่ะที่ได้มาคุยกับแม่ทัพภาคหนึ่งและก็แม่ทัพภาคสองเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะโดยทางเพจกองทัพภาคที่สองค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่ากองทัพต้อนรับผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียเข้าหารือกับแม่ทัพภาคที่หนึ่งและแม่ทัพภาคที่สองรับทราบข้อเท็จจริงกรณีปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาก่อนส่งทีมสังเกตการลงพื้นที่ค่ะโดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกค่ะได้เปิดเผยผลการประชุมหารือระหว่างพลเอกดาโตโมฮัมหมัดนิซัมจัสฟานะคะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียค่ะกับแม่ทัพภาคที่สองและแม่ทัพภาคที่หนึ่งในโอกาสนำคณะเดินทางเข้าหารือรับทราบข้อเท็จจริงกรณีปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียค่ะได้พบปะหารือกับพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่สองณกองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีค่ะเพื่อรับฟังสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและแนวทางการแก้ไขปัญหาค่ะซึ่งแม่ทัพภาคที่สองได้ชี้แจงถึงมูลเหตุของสถานการณ์ก่อนจะนำมาสู่การสู้รบกันของทั้งสองประเทศทั้งในเรื่องของความเห็นต่างเรื่องแผนที่และแนวทางการแก้ไขสถานการณ์โดยฝ่ายไทยค่ะยึดแนวทางสันติหากมีปัญหาฝ่ายไทยจะใช้การประท้วงการละเมิดตาม เอ็ม โอ ยู นะส่วนฝ่ายกัมพูชาค่ะเลือกใช้การวางกำลังทหารและวางทุ่นระเบิดในพื้นที่พิพาทซึ่งเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาค่ะรวมถึงมีการใช้มวลชนเข้ามาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมซึ่งสถานการณ์ได้เกิดความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องจนฝ่ายกัมพูชาตัดสินใจเริ่มการปะทะที่ปราสาทตาเมือนธมหลังจากที่ฝ่ายไทยค่ะได้ทำการปิดพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและประชาชนของทั้งสองประเทศค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียค่ะได้แสดงความเข้าใจในบริบทของทั้งสองฝ่ายและเสนอให้ใช้กลไกความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาจากผลการประชุมระหว่างนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศค่ะได้ตกลงร่วมกันในการจัดผู้ช่วยทูตทหารกลุ่มอาเซียนเข้าสังเกตการในพื้นที่ของไทยและกัมพูชาก่อนการประชุม จี บี ซี ที่จะมีขึ้นนะคะในวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะนอกจากนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียค่ะยังได้กล่าวอีกว่าในกรณีที่ฝ่ายไทยรู้สึกว่าถูกยั่วยุเสนอให้ใช้กลไกประสานงานผ่านผู้ช่วยทูตทหารไทยมาเลเซียหรือคณะประสานงานที่จัดตั้งไว้ในการแก้ปัญหานะคะเพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายพร้อมย้ำว่าการหยุดยิงจะประสบความสำเร็จได้นะคะต้องอาศัยความร่วมมือของทั้งสองประเทศค่ะซึ่งมาเลเซียพร้อมให้ความช่วยเหลือนอกจากนี้ค่ะฝ่ายมาเลเซียยังสอบถามเรื่องทหารกัมพูชาที่อยู่ภายใต้การควบคุมซึ่งแม่ทัพภาคที่สองก็ยืนยันว่าได้ดำเนินการดูแลอย่างเหมาะสมตามหลักมนุษยธรรมและจะเร่งส่งกลับภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศค่ะและต่อมาในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมค่ะกองทัพภาคที่หนึ่งได้เปิดเผยผลการหารือระหว่างพลเอกดาโตโมฮัมหมัดนิซัมจัสฟานะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียกับพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งณกองทัพภาคที่หนึ่งกรุงเทพมหานครค่ะโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียกล่าวว่ามาเลเซียพร้อมจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการทำให้เกิดความสงบและสันติสุขในภูมิภาคชายแดนไทยกัมพูชานะคะโดยเตรียมจัดตั้งทีมผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศและทีมสังเกตการอาเซียนค่ะเพื่อสังเกตการหยุดยิงและก็รายงานข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้กับกลุ่มประเทศอาเซียนได้รับทราบข้อเท็จจริงค่ะซึ่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียเน้นย้ำนะบอกว่าจุดมุ่งหมายคือสันติภาพโดยเสนอสามข้อหลักค่ะได้แก่หยุดยิงในทันที สอง ห้ามเพิ่มกำลังทหารและสามค่ะเน้นความช่วยเหลือทางการแพทย์พร้อมแนะให้ฝ่ายไทยเนี่ยประสานกับกัมพูชาแบบไม่เป็นทางการเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาวค่ะในส่วนของแม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะได้สรุปสถานการณ์หลังการหยุดยิงค่ะและก็ผลการพบปะกับผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ห้าของฝ่ายกัมพูชาให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียได้รับทราบค่ะพร้อมยืนยันว่าฝ่ายไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดและยินดีให้การสนับสนุนทีมสังเกตการณ์ที่จะตั้งขึ้นนั่นเองค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ